ได้แล้วแต่เลย
สวัสดีครับอยู่ในรายการ Night ที วี Channel ครับ ตอนนี้ผมจะไปตัดตัดไม้นะครับ พูดเร็วก็ต้องขออภัยอีกทีกัน
แต่ในที่ไม้ขาวเลยนะ ต้องการไม้ขาวมากที่สุด
ไม้ขาว
ไม้ดำนี่ก็ต้องการ ตรงจะเอาไม้สีอะไรวะเนี่ย
ให้เริ่มเริ่มเปิดมอนมาไปเปิดเลย เปิดมอนแล้วนะ
อืม โอเค เมื่อกี้เปิดทีนี้ลำบากมากเลย
พิตตันอยู่ไหนเนี่ย
ที่ดีเราจะไปตัดไม้ตอนกลางคืน
น่าจะดีมาก
คิดผิดคิดใหม่ได้นะ มืดจะมันเหลือปักถอดแบบ ไอ้ปาก
อืม ไม่รู้อะ
รถอยู่เปล่า เออไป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 
ก็ว่าทำไมมันสว่างสว่าง
ไม้ขาวมันมันมืด
ที่ไหนได้เปิดแสงซะเยอะเลย แบตนี่ลดเลย ได้ยินเสียง skeleton อยู่ข้างบน
อะไรปรับนี้มันเอาอันนี้
ไม่รู้
อืม แปะ
ไม้ขาวหายาก
ไหวไหมนะ อุ้ย
ยังมัน
ตกใจหมด
เขายังไม่ได้เปลี่ยนนั่นถ้าเปลี่ยนก่อน
อืมไม่เข้าใจอ่ะ
นะ เออยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วนี่
แต่ที่เพลินมาก
อืม ก็คือมันจะดูกล้องวงจรปิด
ถ้าเปลี่ยนก่อนค่อยให้มันไม่เปลี่ยนแล้วจะเอา
ดูว่าใครขับเข้ามาบ้างไหม
อุ้ย
ไหนไปตั้งไว้นั่นน่ะ
ตกใจ
ก็ไม่มีใครไปนอนไปดูเลยอ่ะ
อุ้ย
ต้องมีคนไปอยู่ไปดูกัน
โอเค เรียบร้อย เพิ่ม ดาบ โอ้โห อือหือ
หนีแล้วหนีก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมีด้วยมีกล้องวงจรปิดใครนั่งอยู่หน้าร้านอ่ะ อ๋อ นั่งเล่นวิดีโอเกมอย่างมีความสุข
ซอมบี้มาแล้วหนีเลยพี่น้อง
ลงมาให้หลุมหลบภัยก่อน
ซอมบี้มาแล้วพี่ลิกกี้ไม่เอา
ที่พูดนี่หมายถึง
ผมต้องวิ่งหนีอ่ะวิ่งหนี
โอ้ยเมื่อจะถามเนี่ยขุดมาสักขนาดนี้ยังไม่เจออีก
อุ้ย หลุมหลุมหลบภัย โอ้โหหลุมหลบภัยมี
มีวัวมาอยู่ด้วยใช่ไหมนะ
โอ้ยปลอดภัยแล้ว
โอ้ยลงมาก็ลึกสร้างเป็นห้องแป๊บหนึ่ง จะสร้างเป็นห้องชั้นๆลงไปเลยด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ครับ
ได้มาเพิ่มแล้ว
ห้องละสี่คูณสี่ก่อน จะเป็นห้องพักชั่วคราว อร่อยไหมเนี่ย ลืมบ้าง
อืม
ยังบ่ายสองอยู่เลยใกล้จะบ่ายสาม
อืม เฮ้ยเช้าเหรอ
เอาเลย
หาเพื่อนไป เพื่อนไปตัดไปตัดไปหา
หืม
ไปแล้วเช้าแล้ว
แป๊บหนึ่งกำลังขยายสร้างห้องที่พักชั่วคราวอยู่
งั้นเอาอันนั้นขว้างอะไรให้นะ
เกิดลงมาปุ๊บกว่าจะขุดลงไปก็เหนื่อยตายเลย
อืมเอาอันนี้ให้
เลยสร้างห้องพักชั่วคราว
เอ่ออะไรอีกอันนึงเดี๋ยวก่อน
อุ้ยที่ขุดพังแล้วท็อตมาขุด
อืม ขึ้นมาเร็ว
แป๊บนึง
มีทุกอย่าง
อะไรไปจะเสร็จแล้วขึ้นไปสร้างบ้านเลยดีกว่า อุ้ยอื้อหือเกือบใส่หัวละกวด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  โอเคสร้างเสร็จแล้ว
ผมจะ ฆ่าผมผมจะฆ่าคนนี้
ผมเห็น อึลอยได้กับของจำนวนมาก
อืม ไอคิวบอ
เอ้ย
ไปแล้วแล้ว
อะไรอะ อะไรอยู่ไหนโอ้ยขี้โกขี้โกเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปสร้างบ้านแบบ
เอื้อ ได้ของได้ของเอาของยัง
เอาของละรีบขึ้นไปสร้างบ้านดีกว่า ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
ขอขอจากกันแค่นี้